สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 นะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้จักโทนน้ำตาลไปแล้วนะครับ วันนี้ครูจะสอนนักเรียนวาดอีกหนึ่งโทนนะครับเป็นโทนน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นโทนที่ค่อนข้างจะนิยมพอๆกับโทนน้ำตาลเลยนะครับ มาลงมือกันเลยนะครับ วันนี้ครูจะให้วาดทุ่งหญ้าเฉยๆนะครับเป็นทุ่งหญ้าโทนน้ำเงินนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับครูจะใช้สีน้ำเงินอ่อนๆก่อนนะครับ นักเรียนตามได้เลยนะครับครูใช้พู่กันเบอร์ประมาณเบอร์10นะครับหรือนักเรียนใช้เบอร์12ก็ได้นะลูก เริ่มเลยนะครับ ปาดไปเลยครับแบบนี้ น้ำตาม นี่นะครับ ด้านบน เหมือนกันครับทำแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ พื้นฟ้าง่ายๆนะครับเดี๋ยวที่เหลือรอแห้ง ต่อเลยนะครับ ครูได้หยุด คลิปวิดีโอไว้นะครับช่วงหนึ่งนะครับเพื่อที่รอกระดาษแห้ง ทีนี้ครูใช้พู่กันเบอร์เล็กแล้วนะครับในการทำทุ่งหญ้า เราจะไม่ยุ่งกับท้องฟ้านะครับท้องฟ้าของเราคือเสร็จแล้วนะครับ ครูจะเริ่มด้วยสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ เบอร์เล็กนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตวัดข้อมือนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรนะลูกรอแห้งสักครู่นะครับ ต่อเลยนะครับครูหยุดเวลาไว้นะครับ ตอนนี้สีคู่แห้งแล้วนะครับครูจะเพิ่มความเข้มของน้ำเงินเข้าไปนะครับ เพิ่มความเข้มก็คือเพิ่มเนื้อสีเข้าไปนั่นเองครับ ครูจะขยับมือลงมาทำชั้นล่างนะครับ เริ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับจะเข้มกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ครูจะเพิ่มเนื้อสีเข้าไปอีกนะครับทีนี้ครูจะขยับมาชั้นล่างแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมครับสีจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ เป็นไงครับ ทีนี้ครูจะเปลี่ยนโทนสีแล้วนะครับ ครูจะเริ่มใช้สีน้ำเงินที่เข้มขึ้นอีกแล้วนะครับ ครูขยับมือลงมาเรื่อยๆเลยนะ ข้างหน้านี่ครูจะใส่ให้เยอะมากเลยนะครับ สูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นระยะหน้านะ จะดูเข้มๆ เห็นไหมครับ จากนั้นครูจะใช้น้ำตาลผสมเข้าไปในน้ำเงินให้เป็น dark blue นะครับ ให้มันเข้มขึ้นกว่าเดิม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ครูจะมาเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ครูจะใช้สีน้ำฟ้าอ่อนๆนะครับ ทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้นะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ